สบายดีป้าลุงเด้อบ่จะสบายดีจ้ะ
สบายดีจ้ะลูก
อุ้มขนมถุงใหญ่ ไปโรงเรียนอีกแล้วมื้อนี้
ฝนตก
ฝนตกเพิ่นบ่ได้นั่งหลังติมื้อนี้ <laughs> อ่ากระกระตุกดีแต่เฮาผูกไว้ตรงนี้ตุ <laughs> ตรงนี้อยู่วันๆอยู่อ่าแต่เฮาบ่ผูกเนี่ยไปได้หาพวกนี้แน่ ประตู
ไปหัวกระตุก
อุ้ยทำไมมันหลุดไปหลุดไม่อ้วนว่าก็ผูกอยู่ได้นี่เนาะ เออบ่ผูกจังว่าดีกว่าเจ้าผูกหรือผูก <laughs> กระตุกอยู่กระตุกกันไปซื้อน้ำมัน
เอาแพงหลุดจะธรรมดา
อืมมันลมเนาะ เขานั่งอยู่ในคือว่าบ่แห้งที่ตุ
นั่งเก่งที่หลังนอก
มันคักว่าเฮ็ดนั่งอยู่เนาะนี่
หลังนอกไม่ได้
มื้อนี้มื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกนี่นั่งนอกอีกได้เนาะ
มันเย็นนะ
ฮะ
มันเย็น
เอ้า
เย็น
นั่งนั่งอยู่นอกเฮ็ด เบิดเจ้าเบิดเจ้าเพิ่นมันพัดผมเพิ่นได้
มันกระจักอยู่มันหนาว
จะจักได้ยินหน่อยมันจะได้ยินว่าเขาเอากระตุกขึ้นไปแล้วมันมีเสียง
มันก็มีตัวน่ะลมพัด
มันหนาวกระจักคือกัน
มื้อนี้หนาวแล้วมื้อนี้ ฝนตก ประตูว่าเบิ่งกวดให้ทิศนั่งนอกกัน
ได้นั่ง
แล้วแรงถ้าฝนบ่ตกก็นั่งอีก มื้อนี้ฝนตกซื่อดอก แต่นั่งนอกแล้ว เอฟ ซี ว่าบ่เห็นน้องจาทิต ไปโรงเรียนอยู่บ่วะ ไปอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องไปซุมื้ออยู่ ต้องใหญ่เด้ต้องไปซุมื้อแล้วบ่ไปซุมื้อบ่ได้แล้วเดี๋ยวเฒ่าก่อนอายหมู่ได้ ต้องไปเรียน แม่แม่อุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ ต้องเข้าใจเรียน อุตส่าห์ไปทั่วที่ <laughs> ให้ให้ช่วยกันนะ <laughs> น้องกับน้องกับอ้ายนี่เป็นคือกันเนาะ <laughs> ก็ไปเฮ็ดทั่วที่เพื่อที่อยากให้ไปเรียน <laughs> น้องก็ไป แต่ก็ได้ผลอยู่ได้เนาะตุ
เออทำได้
อืม บ่เห็นบ่น้องมันตะกี้ไล่เอาหอบเพื่อน
ได้นะ
สองทิศเนี่ย
เออ
สามทิศอยู่นี่แหละ ขาย
เบิ่งลูก อ้ายอ้ายอ้ายเพิ่นว่า
ลองเลย
ให้หยุดแต่เสาร์อาทิตย์ว่ะกับถ้าอยากใส่บาตรกับมือใส่บาตรว่ะ ถ้าบ่ลงใส่บาตรก็คือว่าให้ไปโรงเรียนคือเก่า
อืม
ถ้าว่าลงใส่บาตรก็เออ ให้ มือหนึ่ง
คือละมือนึง
อืม เสาร์อาทิตย์ก็หยุดอยู่แล้ว อยากได้ว่าวก็ซื้อให้
มันมันดึงเฮงอ่ะ
อย่าลืมเด้อเอาเงินให้อัน ครูเด้อบอกว่าค่าโรงเรียนนะเด้อ เพราะว่าค่าค่าพักเที่ยงแม่จ่ายแล้วค่าเรียนพิเศษจ่ายแล้ว
ใจแล้ว
อ่าแล้วก็ค่า อันนี้ค่าโรงเรียน
หลายแบบหลายแม่
ค่าเทอมบ่
ค่าเทอมตัวนี้ค่าเทอม บ่แม่นค่าเทอมค่าเดือนแหละมันบ่แม่นว่าเป็นเทอม เป็นเดือนแต่ละเดือน ค่าพักเที่ยงเพิ่นก็เจ็ดสิบพัน
เดือน
ค่าเรียนพิเศษก็แสนห้า ค่า
เป็นเดือนมาเจ็ดสิบพันนะ
เป็นเดือน
อืม
ค่าค่าเฮาเอาลูกเฮาไว้แบบว่าเฮาบ่ได้มารับตอนเที่ยงสิได้ตุ
อืม
แบบว่าอยู่ในความดูแลเพิ่นอย่างสินะ เจ็ดสิบพันตะกี้ห้าสิบเพิ่นขึ้นเลย เพิ่นขึ้นมา ค่าเรียนพิเศษเรียนพิเศษอะคือแบบว่า ช่วงอันเที่ยง ช่วงเที่ยงแบบว่า
ของกินมันก็เลี้ยงอยู่บ่จะติด
บ่แล้วบ่มีแล้ว
อ่า
ถ้าเลี้ยงก็ห่วย มันก็ เอาติดกองเขา <laughs> นอนละง่อง <laughs> ว่าได้เลี้ยงแล้วกินข้าวเขาเองไปแล้ว ฮอดแล้วบ่ลูก
ถ้าได้เปิดได้ดู
อีหยังอ๋อเซเว่นเพิ่นนี่
อืม
ตัวใช้หมอตัวกัน
ฮอดใช้ผู้ทางหน้าผู้
เออฮอด
เออ
อ๋อว่าหมอชิดสิวะ
สิบ่ ว่า ใครแล้ว
ตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ ท่านครู่ขามมันตอนแรกนะเจ้าขามไปน้ำครู่รถ ถ้านั่นก็ถ่ายอยู่นี้บ่ถ่ายอยู่นี่ก็ถ่ายอยู่หน้ามันนี่มาดรถ โอเค ไปนั่งถ่ายอยู่มันนี่มาด ไปสบายดีกัน
สวัสดีจ้ะ
ไปเฮียนไปเฮียน ตั้งใจเรียนอายหมู่ได้ ใหญ่อะไรได้
ค่าเรือนเนาะ
เออกะเพิ่นหู้ดอกด้วย
จักอยู่แล้วว่า
อืม ไปแล้ว
เขาหายมันก็จับมาแหละเงิน
อืม <laughs> ไปแล้วเอ้า
อ้าวคนนี้บายทีเนี่ย
เพิ่นลืมแน่นะเพิ่นว่าแต่เบิ่งทางหลังอ่านเบิ่งทางหน้าเลยฮะเนาะ
เอาเพิ่งขึ้นไปแล้ว
อ่า
เออไอทิดบ่ได้ยินแล้วเพิ่นลืมแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นว่าแต่จึงเบิ่งทางหน้า
มาจะเบิ่งอยู่
เออ ไอทิดก็ติดใจได้มีดำมันนะตัวเอ้ยมื้อนี้ซื้อมาให้มันอีกก่อนกินเบิดแหละ
อืม อืม อันนี้หน่อยสิเลย
เฮา เฮากินกะแซ่บมันมันเผ็ด แต่คือชื่อเจ้ากินบ่ได้ดอก
อืม
เผ็ดแซ่บ
อีฮะ
อืมเดียวดิ
ชื่อมันน่ะ ดูนะไม่ไพ่เลย
อืม
ถามหามีอันมีไม่ถูก
มีมีมีถูแบบได้
ดูฮะว่าชื่อมาฮะเด้อมีไม่ถูกหรอกมีถูกขี้
อืม
มีไปเด้ว่ะ
ตายกูตินำบ่ทันดิ <laughs> ตายกูนำบ่ทันว่ามีมีไม่ถูกบัด
มันว่ามันเคยมาซื้ออยู่ห้างเจ้าน่ะมีแต่เก่า
อ่า
โอ้สะทุลูกสะทุ
โอ้ย
อ๋อย่างเขาเอง
คือเก่งแท้บ่ลูก
อ่ะชอบมึงเริ่มนี่เด้อไม่อ้วนเด้อ
อ้า โอ้ย
ชอบคนเก่งเด้อนี่ย่างเอง
ว่าเพิ่นสิหิวนี่ไปฝากครูเพิ่นเองบ่จัก
เออคนจะไปฝากคู่เยอะหรอก
แม่เอ้ยสิย่างไปเองติว่ามีตู้นบมือสะทุรถ
ครับ
มีตู้มีแห้งจ้อยรถ
เอาเองบ่ได้ให้ลงไปชอบมึงเชื่อได้นี่
อืม สิเบิ่งเนาะถ้าเบิ่งเนาะ
ไม่อ้วนก็ไม่ตู้ อ่า
อ๋อ
เก่งกว่า
อืม
เก่งเนาะ
เก่งไปเรื่อยๆอย่าง
สิมื้อนี่เก่งเขาเก่งเขาตายแล้วไอ้ทิดอายแล้วบัดนี้ ไอ้ทิดกะตะเก้านั่นให้แม่ไปส่งไหมฮะ
เก่ง อืม
เดี๋ยวนี้ย่างไปเองฮะน้ำผิงบ่นะ บ่แม่นเนาะ
อ๋อ
แล้วว่าเราเผาไป
อืม
อันเอาสาวไม้มามามอบเรา
ไปเวียก อืมเจ้าพ่อเห็นมันไปแต่เช้ามาเอ้าผิงขึ้นไปแต่เช้าได้ว่า
มันจะเศร้าโห
เก่งอะลีนี่นางวิวนี่
ไปเองสิ
ไปเองได้มื้อนี้ว่ะ
เออ
โอ้นับมือนับเก่งอ่ะนี่
น้อยใหญ่นะล่ะ
ใครอยู่แบบสิ
อืม
แบบสิกะ
อ่าลงไปก็เห็นตู้อ้วนเอาธงฉลัง
สบายใจอยู่ดอก อืมงามเด้เนาะหิว
หิว ไปผากคู่ยังอ่ะนะ
คู่ยังลูก
บ่ยุ้ย
คู่ยุ้ยกับคู่ยัง
อยู่พอดี เอาสองถุงเลยกับพูดตรง
อืม
เอาคู่ยังน่ะบ่แม่น
คู่ยุ้ยกับคู่ดีบ่
พูดดิ
เออ โอ้ตายประตูเกือบไก่ดิบริมาสองมือกะ
กายทาง
เนาะ
อืม
ประตูเกือบไก่อันนี้ ประตูจำบ่ได้ได้อันนี้ ประตูจำบ่ได้ ประตูเกือบไก่ถ้าเบิ่งเด้อผีนั่นยังอยู่คือเก่าแล้วพี่ อ๋อเถ่านั้นเราปรุงก๋วยเตี๋ยวมันเถ่าตาแล้ว
เห็นบ่
แล้ว
ชาไม่ครูดีตา
แล้วแล้วแล้วคนโดดอันนี้ดีตั้งขอตาแล้ว พอดี
ไว้เป็นหยังติ
เออพอดีแล้วก็ล่างกันขี้ขี้อยู่
ไว้เป็นหยัง
ดีตับขอตาแล้วโอ้
อืมผี
ผียังนอนหมองเก่าอันนี้เนาะ
คอกกลุ่มอยู่
โหลด
มันจะไปแค่ไหน
เออมันคอกุดแต่มันเห็นหุ่งนะพี่
อืม
อยากรู้ว่าถอดนั่นเด้ ดีตาแล้วตับหลด
ผู้ ผู้เดียวเห็นก็คือ
เอา
เห็นนะ
เอาตะกี้อันว่าแต่เบิ่งเฮาสิเบิ่งกูมือได้ห่านเพอนี่นะ เบิ่งอันตอนแรกอันยังเรากำลังคนกำลังสิปรุง ดีตับก็ตา แล้วโหยว่าเราเห็นเนาะ อยากกลัวเลย
อืม ห่านบ่ดุ
อหยังนะ
ห่านกูด
ห่านบ่อยู่ อ่าชื่อยังวิวนะคือยังยืนอ้อยอยู่นะ โอ้
เจ๊ก้อย
อยู่ห้องเดียวมันบ่กับเจ้าลูก โอ้ อ่าใส่เกือบแล้ว เอ้า
มือไม่ใช่เกือบหายลูก
อ๋อสิอองทงหม้อนี่
อืม
อ้วนเตรียมรับด้วย
ใส่ย่างไปทางใด ย่างมาทางหน้าเด้อ มาส่งนางบิวอยู่โรงเรียนบัดนี้ ส่งไอาทิตย์แล้วก็ส่งนางบิว ตึงตึงตึงอ่ะลูก ใส่เด้ เอาใส่ใส่อองก่อน อ่าเออเก่งเก่ง ว้าว เอา อ่า โอ้ยบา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 ยกันเอ้ย
ไปเราไปไปไปนะ
อ่าไปแล้วไปแล้วเอ้ย
ว่า
มาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ส่งนางวิวกับ ไอ้ ส่งนางวิวลี่ฮอดโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ก็สิเข้าไปตลาดต่อวันนี้ไปซื้อเครื่องซื้อของต่อ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะทองคือเก่าเด้อเนาะ มื้อนี้ง่ายมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้าไปเองเลยมื้อนี้ บ่ต้องไปส่งเพิ่นว่า โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้สะทองก็สิจบไปแล้วสบายดีและสวัสดีบัดสุขทุกคนเด้อเนาะ